อุ้ยเหงื่อไหล ใครผ้าเบรกหมดนะคะ ลูกค้าไงใครแบบว่าผ้าเบรกหมดผ้าเบรกเก่าแล้วนะคะ ลูกค้าเบรกไม่ค่อยอยู่แล้วนะคะ เบรกเสียงดังแล้วหนูแนะนำจัดผ้าเบรกตุ่งไปได้เลย ตัวนี้เป็นงานแบรนด์ เอส ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ลูกค้า เป็นงานผ้าเบรกครบเซตแบบนี้เลย ลูกค้าจะได้นี่เลยนะคะ เอ่อไอสปริงสองตัวแบบนี้นะคะ พี่ๆ บอกเลยว่าตัวนี้ครบมากราคาหลักสิบ สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทเองนะลูกค้า ใครที่ผ้าเบรกเก่าผ้าเบรกพังนะคะรถเบรกไม่อยู่แล้วอย่าทนค่ะพี่ๆขา อย่าทนนะ รีบซื้อใหม่ไปได้เลยบอกเลยว่าคุ้มนะคะ ซื้อใหม่ไปก็คือคุ้มอะลูกค้าบอกเลยว่าในราคาไม่ถึงห้าสิบบาทอะแล้วแลกกับความปลอดภัยของลูกค้า ลูกค้าเอาตังค์ห้าสิบบาทมาแลกกับผ้าเบรกหนูไปดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องไปเจ็บตัวนะคะ ลูกค้าใครเบรกไม่อยู่รู้ตัวว่าเบรกหมดแล้ว รีบมาจัดในตะกร้าหนูได้เลยนี่เนี่ยหนูจะขึ้นตะกร้าไว้ให้ หนูมีทั้งผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังอยากได้ผ้าเบรกอะไรนะคะ ลูกค้าบอกหนูได้เลย ตัวนี้จะเป็นของเวฟนะคะ ลูกค้าใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยหกสิบเก้าบาทหรือยังไงนี่แหละหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้าใครอยากได้จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือแต่ว่าราคาหลักสิบค่ะพี่ๆขา